สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันนะคะ และเกมมือถือที่แอดมินเอามาฝากกันในคลิปวันนี้ จะเป็นแนวเล่นออนไลน์กับเพื่อน ที่น่าเล่นที่สุดในเดือนสิงหาคม 2024 นั่นเองค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับเกมแนวเล่นกับเพื่อน ก็ในวันนี้นะคะแอดมินได้จัดถึง 10 อันดับมาฝากทุกคนกันเลยค่ะ และแต่ละเกมนะคะบอกเลยว่าเป็นเกมที่มาใหม่ในเดือนสิงหาคมกันเลยนะ เอาเป็นว่าก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ช่องของเรากันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า let's go อันดับที่1นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกมแนวนี้มากๆ ชื่อว่า Fall Guys นะคะ ในที่สุดก็เปิดให้บริการในฝั่งของมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สำหรับชาว iOS นะคะจะเปิดให้ดาวน์โหลดกันได้เฉพาะในยุโรปเท่านั้น ก็น่าเสียดายมากๆเลยสำหรับ Fall Guys นั้นนะคะ จะเป็นเกมออนไลน์แนว Massively Multiplayer Party Game นะ ที่ก็ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากรายการดังในอดีต ที่จะให้ผู้เล่นได้ลงสนามพร้อมกัน ไม่มีการสร้างปาร์ตี้ เราต้องพยายามฝ่าอุปสรรคเพื่อไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ตามกำหนด หรือว่าชนะในแต่ละด่านที่จะมีกฎต่างกันออกไป แล้วนะคะต้องเอาตัวให้รอดจนเหลือเพียงเราคนเดียว จึงเป็นผู้ชนะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเกมนี้ยังเล่นแบบ cross platform กันได้ทั้ง Android iOS PC แล้วก็คอนโซลได้ด้วยค่ะ ในที่สุดก็เปิดให้บริการสักทีนะคะใครที่รอตัวเกมนี้อยู่ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ ต่อมานะคะกับ PetOCraft ก็เป็นเกมมือถือฟรีสุดปัง แนวจับ monster มาต่อสู้แบบ Survival ที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปผจญภัยในโลกแฟนตาซีสุด cute เราต้องทำการฝึกฝน monster สุดน่ารักของเราให้เก่งกล้า สามารถออกไปสำรวจโลกกว้างได้ทุกที่ทุกเวลาพร้อมกับเพื่อนๆ ทั่วภูมิภาค SEA ที่หลงรักเกมนี้กันเป็นจำนวนมาก ก็มาในส่วนของตัว gameplay กันมากนะคะ มีความเล่นง่ายมากควบคุมสะดวกด้วยรูปแบบแนวตั้ง เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสด้วยมือเดียว เพื่อนๆก็สามารถพาเรา monster สุด cute นะคะ ออกผจญภัยไปในโลกกว้างได้แล้ว และที่สำคัญนะคะยังเต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยงน่ารักที่ให้เลี้ยงนะคะ มากกว่า 100 สายพันธุ์รวมไปถึงสัตว์ประหลาดสุดแปลกตาอีกมากมายรอให้เพื่อนๆได้มาค้นพบ แล้วก็ฝึกฝนให้กลายเป็นคู่หูคู่ใจในการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปเล่นกับเพื่อนกันได้เลยค่ะ อันดับต่อมานะคะกับเกมฟอร์มยักษ์ที่ชื่อว่า Earth Revival ซึ่งเป็นเกมมือถือแนว MMO Survival นะคะ ที่เพื่อนต้องทำการสร้างบ้าน craft ของเอาชีวิตรอดหลังโลกถูกเอเลี่ยนถล่มจุดเด่นของตัวเกมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับกราฟิกที่อลังการงานสร้าง มีระบบ Battle Suit นะคะ ใส่ชุดเกราะไฮเทคต่อสู้กับพวกเอเลี่ยน น่าเสียดายนะคะ ตัวเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะ แต่ว่าก็สามารถนำไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนกันได้นะคะ ซึ่งใครที่สนใจนะคะแอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ อันดับที่ 4 นะคะกับเกม Construction Simulator 4 Lite เป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ขับรถเล่นของใหญ่ที่ตัวเกมนะคะจะให้เราได้ทำการจำลองการขับรถก่อสร้างประเภทต่างๆ ออกรับงานภารกิจแบบเสมือนจริง ตามประเภทงานก่อสร้างนั้นๆ ซึ่งมือใหม่อาจจะมีงงบ้างช่วงแรกๆนะคะ แต่ถ้าเล่นเป็นเรื่อยๆนะคะ ก็น่าจะพอสอดแทรกความสนุกได้พอประมาณ มาพร้อมด้วยแบรนด์และก็เครื่องจักรที่คุ้นเคยจากพันธมิตรที่ได้รับใบอนุญาต Atlas นะคะ Bell Equipments Bobcat Bomac Case และก็อีกมากมายค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวเกมยังมาพร้อมด้วยโหมดผู้เล่นหลายคนสำหรับผู้เล่น 2 คน ซึ่งใครสนใจนะคะ ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ค่ะ อันดับที่ 5 Disney Speedstorm เป็นเกมแนวแข่งรถนะคะ ที่มาในธีมตัวละครการ์ตูนจากดิสนีย์แล้วก็พิกซ่านะ ที่จะทำให้ผู้เล่นนะคะ สนุกไปกับการแข่งรถที่แสนดุเดือดปะปนไปความน่ารักของตัวละครนะ และแต่ละตัวละครนะคะจะมี skill ติดตัวพิเศษให้ได้ใช้ระหว่างการแข่งขันกันด้วย แล้วก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นโหมดไอเทมก็จะมีไอเทมระหว่างทางให้เราได้เก็บ แล้วก็ปล่อยให้กับศัตรูนะคะ เพื่อขัดขวาง และเมื่อเราได้จังหวะนะคะ ก็ต้องขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกให้ได้ค่ะ เกมก็จะมีเลเวลนะคะให้เพื่อนๆได้ปลดล็อกโหมดเล่นต่างๆ ไปเรื่อยนะ ใครที่สนใจก็ดาวน์โหลดไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ค่ะ อันดับที่ 6 Racing Master ก็เป็นเกมแนว Racing นะคะ ที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับประสบการณ์อันน่าตื่นเต้น จากตัวเกมที่มาพร้อมด้วยภาพกราฟิกสวยสมจริง ด้วยพลังแห่ง Unreal Engine 4 นะคะ ตัวเกมก็จะให้ผู้เล่นได้ออกไปแข่งขันกันได้ในรูปแบบของ Real Time พร้อมนำรถสปอร์ตคันงามๆจากแบรนด์ดังมาให้ได้เลือกเล่นมากกว่า 100 คันนำทีมด้วย Ferrari Lamborghini Aston Martin Porsche แล้วก็อีกมากมายนะคะ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถที่จะ custom ปรับย้ายปุ่มต่างๆ ตามความถนัด ตามด้วยความสามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้ตลอดเวลา มีสนามเมืองดังต่างๆ ให้ได้ท้าทายความสามารถกันอีกมากมายด้วยค่ะ ใครที่ชอบเกมแนว racing นะคะ และตัวเกมนี้ก็เล่นแบบออนไลน์กับเพื่อน real time ได้ ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ อันดับ 7 Spirit of the Island เป็นเกมแนวปลูกผักนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ให้เพื่อนๆได้ทำฟาร์มของเพื่อนๆอย่างเดียว แต่ก็จะให้ได้ออกสำรวจเกาะที่มีพื้นที่ใช้สอยอีกมากมาย และสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะคะ ก็คือแหล่งอาหารสถานที่ที่จะใช้เวลาทั้งคืน และก็ทรัพยากรบางอย่าง เพื่อที่จะสร้างฟาร์ม นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถสร้างเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวที่สถานที่ของเราได้นะ และหากมาเที่ยวมากเท่าไรเศรษฐกิจของเราก็จะยิ่งดียิ่งขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการระดมทุนการเดินทางของเพื่อนๆไปยังหมู่เกาะที่ห่างไกล แน่นอนนะคะว่าตัวเกมนี้สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ ก็คือสามารถชวนเพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมชมฟาร์มของเราก็ได้เช่นกันค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ อันดับที่ 8 Rumble Club เกมนี้เป็นเกมแนว Battle Royale นะคะ ที่จะมีผู้เล่นถึง 20 คน จะต่อยกันอย่างไม่ยั้งในสนามประลองที่แคบลงเรื่อยๆ และก็เต็มไปด้วยกับดักอันตรายต่างๆ มากมายนะคะ ในตอนเริ่มเกมก็จะมีตัวละครให้เราได้เลือกนะคะ และหลังจากนั้นก็กระโดดลงไปในสนามรบ แล้วก็ทำการหาอาวุธนะคะมาต่อยตีกัน เกมก็จะมาพร้อมด้วยแผนที่นะคะที่ให้เลือกหลากหลาย หากใครสามารถอยู่เป็นคนสุดท้ายหนึ่งเดียวได้ก็จะเป็นผู้ชนะไปเลย นอกจากที่บอกว่าเลือกตัวละครได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถปรับแต่งตัวละครสุดน่ารักของเพื่อนด้วย skin และก็อุปกรณ์เสริม พร้อมเพิ่มเติมไปกับกลไกการเล่นเกมที่เรียบง่าย แน่นอนว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ อันดับ 9 นะคะกับเกม Super Dragon Punch Force 3 เป็นเกมแนว Action Fighting นะคะ โดยตัวเกมก็จะมีโหมดให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นหลากหลาย ก็ไม่ว่าจะเป็น Casual Rank นะคะ Match History Private Match กระทั่ง Practice นะคะ ออกประลองฝีมือกันในรูปแบบของ 1v1 ที่มีภาพลื่นไหลท่วงทางมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร แถมยังมาพร้อมด้วยตัวละครสุดหลากหลายนะคะ ที่ไม่ซ้ำกันเลยที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ และก็ต้องคว้าชัยชนะจากคู่ต่อสู้นะคะ เพื่อไต่อันดับกระดานผู้นำให้ได้นั่นเองค่ะ แถมตัวเกมนี้ยังเล่นแบบ cross platform ได้ด้วย ก็จะเล่นได้ทั้ง PC และก็มือถือนะคะ พร้อมทั้งการรองรับ controller แบบเต็มรูปแบบที่ให้เพื่อนได้ต่อสู้กันแบบเต็มที่กันอีกด้วยค่ะ หากสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะ อันดับที่ 10 กันแล้วนะคะกับเกม Squad Busters เป็นเกมมือถือแนว RPG นะคะ ที่ทุกแมตช์ก็เต็มไปด้วยความสนุกที่ไม่เหมือนใคร ให้เพื่อนๆได้ทำการสร้างทีม ปล้นบอส จับกลุ่มเพื่อน แล้วก็รวบรวมตัวละครจาก Supercell นะคะ ที่รวมดาราจาก Clash of Clans Brawl Stars Hay Day Clash Royale แล้วก็ Boom Beach นะคะ ซึ่งแฟนคลับตัวเกมที่แอดมินว่ามานี้นะคะ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาตัวละครกันเป็นอย่างดี โดยทุกแมตช์นะคะ ก็จะมีผู้เล่นถึง 10 คน ภารกิจคือต้องยึดครองอัญมณีให้ได้มากที่สุด เริ่มต้นด้วยการเดินทางด้วยตัวละครขนาด baby น่ารักนะคะ แล้วก็พัฒนาให้เป็นซูเปอร์สตาร์ที่โตเต็มวัยด้วยรูปลักษณ์ที่สดใหม่ แล้วก็มาพร้อมด้วยความสามารถที่น่าตื่นเต้น ถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อนนะคะ บอกเลยว่าต้องสนุกมากแน่ๆ ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับเกมที่เล่นออนไลน์กับเพื่อนน่าเล่นที่สุดในเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละเกมมาใหม่สดๆร้อนๆกันเลย ใครที่สนใจเกมทั้งหมดนี้นะคะแอดมินได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถไปเลือกเกมที่ชื่นชอบ แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนกันได้เลยค่ะ แล้วก่อนที่จะจบกันไปในคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ช่องของเรากันด้วยนะ จะได้เอาเกมดีๆนะคะ มาฝากทุกคนกันบ่อยๆนั่นเอง ในวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ